ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ของมือวันศุกร์เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้นะครับแอดจะมาลงแนวทางนะครับเทิงฮานอยเทิงลาวนะครับ ในชุดเดียวกันในคลิปเดียวกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าตามที่แอดสังเกตนะครับ ให้ฮานอยนะครับ หลังจากเขาฮานอยแล้วก็ไปออกลาวนำนะครับ ติดต่อกันมาอยู่นี่หลายงวดแล้วนะครับที่แอดสังเกตเบื้องเลข แนวทางที่แอดลง เป็นเลขลาวนะครับแต่ว่าไปเขา ไปเขาฮานอยก่อนนะครับพี่น้องซี่ก็คือ ภายในซีน้อยนะครับซีฮานอยก็คือ อ่าฮานอยกาชาดนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี นะครับมีอยู่สี่ฮานอย ครับแต่ว่าแอดจะลงไป เป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับกับลาวพัฒนานะครับพี่น้องซี่ อ่ะมาเบิ่งมาชมนะครับพี่น้อง ครับบรรยากาศกะฝนตกนะครับพายุน่าจะเข้าหลายจังหวัดอยู่นะครับเขต ภาคอีสานเฮานะครับน่าจะทั่วจังหวัดนะครับเนาะเพราะว่าพายุ เข้านะครับพี่น้องช่วงนี้นะครับ ครับวันศุกร์นะครับ ที่สิบสามนะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ เอาแอดจะลงให้พี่น้องเฮาก็คือ ฮานอยก่อนนะครับเนาะ ครับพี่น้องเฮาไป เป็นแนวทางฮานอยนำนะครับเนาะ ก็คือ เลขวิ่งนะครับ ครับวิ่งศูนย์กับสี่นะครับ ครับชุดจับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์นะครับ สองศูนย์นะครับพี่น้อง หนึ่งศูนย์สองศูนย์นะครับ เก้าศูนย์นะครับ ครับหลักสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สี่เก้านะครับ สี่เจ็ดนะครับ สี่หกนะครับพี่น้อง แนวทางของแอดมาเทิงไทยเทิงลาวนะครับเนาะ ออกมาเทิง ลาวเทิงฮานอยนะครับพี่น้อง ครับตามที่แอดสังเกตเบิ้ง ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับแอดว่ามันสิมาเบิ้ลนะครับแต่ว่าไปตัดสามสามออกนะครับพี่น้องที่ ครับตำลาวนะครับของแอดนะครับ สามารถเน้นให้พี่น้องเข้าเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดนะครับเลขเบิ้ลออกสามสาม ครับวิ่งศูนย์กับสี่นะครับ ครับแนวทางตำเล่ากับห้าน้อยได้พี่น้องซี่ครับเหมือนเดียวกันนะครับ ถ้ามือได้ออก ตรงกันกับมือ เล่าพัฒนาออกนะครับพี่น้องห้าน้อยของแอดก็จะเข้าเครื่อง เครื่องห้าน้อยเครื่องเล่าพัฒนานะครับ ครับสำหรับเลขเล่านะครับเน้นตัวใดนะครับเนาะ เล่าเน้นตัวใดนะครับพี่น้อง ครับตัวเน้นของแอดนะครับ เราจะมากวงกลมให้สี เก้าศูนย์นะครับ ครับเลขเล่าของแอดนะครับเนาะเก้าศูนย์นะครับ สี่เก้านะครับ ครับเลขสามตัวเนาะครับเนาะ สี่ เก้า ศูนย์นะครับ ครับเวียนสี่ตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะพี่น้องนะครับแคปหน้าจอนะครับ ครับตำลาวบวกห้าน้อยนะครับสี่ห้าน้อยนะครับ ก็คือห้าน้อยกาชาดนะครับห้าน้อยพิเศษ ห้าน้อยปกตินะครับห้าน้อย วี ไอ พี นะครับพี่น้อง ครับเครื่องไทยเครื่องลาวเครื่อง ห้าน้อยนะครับ ครับเครื่องลาวเครื่องห้าน้อยนะครับ ครับนี่เป็นครั้งแรกที่แอดลงเทิง ลาวเทิงฮานอยในคลิปเดียวกันนะครับ ตัวเลขก็ชุดเดียวกันนะครับ พี่น้องซี่ ครับก็ ภาวนานะครับขอให้เขาขอให้แตกขอให้ปังนะครับ ครับตามสถิติที่แอดเบิ้ง สังเกตมาเนาะครับเนาะจะมาเข่าฮานอยก่อนนะครับจังค่อยมาเข่าลาวนะครับ ครับอยู่ในภายในหกคู่นี้เนาะครับเนาะส่วนเลขวิ่นของแอดก็ สี่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ สี่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับหนึ่งกระเด็นได้พี่น้องซี่นะครับหนึ่งกระเด็นนะครับ เอาสีวงผมอีกจักคูนะครับ เพราะว่า มักแห้งคือกันนะครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ถือว่ายัดเน้นให้พี่น้องเข้าสามคูนะครับ เอารอโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะของอาจารย์เวียงจันทร์นะครับ พี่น้องซี่ครับเพิ่นสิ มาว่าจังไดอีกนะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจังไดนะครับแอดจะ ลงสู่พี่สู่น้องเฮานะครับ ได้ชมได้เบิ่งไปนำกันนะครับ กับแนวทางของอาจารย์ ชุดฟันธงนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ